สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือด Blockchain ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วิดีโอนี้ผมใส่หมวกสีเขียวสวนกระแสนิดนึงนะเพื่อนๆ ก็หลังจากที่เครียดมา 2-3 วันนะครับ วันนี้มาเบาๆกันนิดนึง ใครที่วันนี้ยังไม่ได้ตามข่าวคริปโตเคอเรนซีเลยนะฮะ ข่าวคริปโตเคอเรนซีแบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนที่ 1 จะเป็นกลุ่มข่าวที่มองว่าตอนนี้ราคาของ Bitcoin มันอยู่ที่จุดต่ำสุดแล้ว แล้วมันจะเป็นขาขึ้นหลังจากนี้ไปอาจจะเริ่มตั้งแต่อาทิตย์หน้าเป็นต้นไป ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นนักวิเคราะห์นักวิชาการนัก TA ที่มองว่าตอนนี้ Bitcoin มันอาจจะลงไปแตะ 20,000 ดอลลาร์สหรัฐด้วยซ้ำเนื่องจากเหตุผลของไม่ว่าจะเป็นเฟดอัตราดอกเบี้ยในเรื่องของ FOMC meeting หรือสงครามที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนและอื่นๆอีกมากมาย ส่วนที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยส่วนข่าวที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็จะพูดในเรื่องของ NFT ว่านะหลังจากที่ทุกอย่างมันสงบลงเนี่ยคนจะหันมาลงทุนกับตลาด NFT มากขึ้นนะครับเป็นอะไรที่แรงแซงโค้งหลังจากนี้ ก็นะฮะสำหรับใครที่ไม่ดูข่าวเลยมันก็ประมาณนี้นะครับเอาเรามาพูดถึงข่าวที่วันนี้ผมเอามาแบ่งเพื่อนๆนะครับข่าวแรกจะมาพูดถึงท่านประธานาธิบดี Nayib Bukele ของ El Salvador ล่าสุดท่านเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ซึ่งสร้างดราม่านิดนึงบน Twitter นี่นะครับโปรไฟล์ของท่านใส่หมวกแมคโดนัลล์แล้วก็มีป้ายชื่อ Nayib ใครที่อยู่สหรัฐอเมริกาอาจจะพอเข้าใจมีมนี้นะครับก็คือคนที่ทำงานแมคโดนัลล์เนี่ยมันอาจจะเหมือนกับว่ายังไงอ่ะเหมือนกับเด็กที่ทำงาน summer job หรือว่าผู้ใหญ่ที่อาจจะอยู่ในช่วงการเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยจะต้องแบบมาทำงานฟาสต์ฟู้ดอะไรประมาณนี้นะครับทั้งนี้ผมไม่ได้มาบูลลี่คนที่ทำงานฟาสต์ฟู้ดนะครับผมก็เคยทำมาก่อนแต่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่สร้างดราม่านิดนึงเพราะว่าหลายคนมองว่าท่านประธานาธิบดี Nayib Bukele ล่าสุดไปซื้อบิตคอยน์มาเพิ่มอีก410บิตคอยน์นะฮะท่ามกลางปัญหาในประเทศของท่านซึ่งดราม่าเยอะมากๆตอนนี้นะครับอัตราการว่างงานของเขาเนี่ยเทียบกับประเทศเราไม่ได้เลยนะครับสูงมากๆแล้วก็ในเรื่องของวิกฤตเงินเฟ้อของเขาเนี่ยมากกว่าเราหลายเท่าข้าวของแพงมากๆแล้วตอนนี้พอบิตคอยน์มันร่วงลงมามาใส่รูปแบบเนี่ยแมคโดนัลล์แล้วมีป้ายชื่อแมคโดนัลล์มองว่ามันเป็นอะไรที่ตลกอย่างเงี้ยมันก็ทำให้หลายคนไม่พอใจเท่าไหร่เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้นะคนคิดมากกันไปหรือเปล่านะครับคอมเมนต์กันเข้ามาต่อไปจะมาพูดถึงอีกดราม่าหนึ่งระหว่างพี่ Elon musk กับพี่แจ็คดอร์ซี่นะครับ CEO ของ Twitter ก็เดี๋ยวมาพูดถึง Twitter นิดนึง2วันก่อนผมอธิบายไปสั้นๆแล้วว่า Twitter เขาจะเข้ามาในเรื่องของ NFT นะครับก็ล่าสุดนะครับ Twitter เขามุ่งหน้าสู่ตลาด NFT นะแบบเต็มรูปแบบเลยโดยให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถใช้รูปโปรไฟล์เป็น NFT ได้แต่จำกัดเฉพาะลูกค้าที่ใช้Twitter Blue นะครับซึ่งมันมีค่าสมัครเพื่อนๆเดือนละ 2.99 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ100 บาทต่อเดือนโดยตอนนี้เขาจะเปิดให้เฉพาะลูกค้าที่ใช้ระบบ iOS นะครับซึ่งลูกค้าเนี่ยสามารถ connect กับ Wallet ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Wallet Trust Wallet MetaMask Rainbow Ledger Live ต่างๆ นานาเป็นต้นนะฮะ ก็ Coinbase นะหลักๆจะเป็น Coinbase ที่สามารถ connect เข้าไปใน Twitter Blue ได้ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยสามารถ verify ภาพ NFT ภาพอวตารต่างๆ ได้ผ่าน เขาจะมี third party ก็คือ OpenSea นะครับ ซึ่งสามารถเข้าไปเช็คดูได้ว่าไอ้ภาพที่มาลงเนี่ยมันเป็นภาพของจริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่เอา JPEG มาแปะนะครับ คือสรุปง่ายๆเลยเนี่ย ตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนกับการประดับบารมีอ่ะเพื่อนๆ โดยเฉพาะ ในยุคนี้เนี่ยนะฮะหลายคนอาจจะไม่สามารถที่จะไปขับรถหรูๆไปนะไปหาคนนู้นคนนี้ได้นะไปใส่เสื้อผ้าดีๆ ไปเจอคนในสังคมอ่ะนะตอนนี้มันก็ทำได้เฉพาะบนโลกโซเชียลเนี่ยแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมี คนที่แบบมีรูปโปรไฟล์เพื่อนๆนึกภาพนะรูปโปรไฟล์ที่ซื้อมาแบบ 20-30 ETH เนี่ย นึกภาพว่ามันจะสร้างบารมีในบัญชี Twitter ขนาดไหน เวลาไปถามใคร เวลาไปแท็กใคร เวลาไปคุยกับใคร ใครก็อาจจะตอบหรือเปล่านะครับ ตรงนี้มันจะสร้างความเหลื่อมล้ำในชุมชนโซเชียลหรือเปล่าเพื่อนๆ คิดยังไงคอมเมนต์เข้ามานะครับ ทีนี้พอในเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะมามีฟีเจอร์นี้เกิดขึ้นกับ Twitter เนี่ย พี่ Elon musk แกก็เข้าไป ทวีตนะฮะนี่ข่าวจากสยาม Blockchain เขาบอกว่า Elon musk ไม่ชอบฟีเจอร์ใหม่ของ Twitter ที่ให้ผู้ใช้อัพรูป NFT บนโปรไฟล์ได้นะครับ ก็เขาบอกว่า ประมาณว่าไอ้ฟีเจอร์นี้เนี่ยมันทำให้เป็นมันสร้างความรำคาญมากกว่าทำไมถึงไม่จัดทรัพยากรของ Twitter เนี่ยทรัพยากรก็คือหมายถึง พนักงานของเขาเนี่ยนะฮะพวก Engineer Developer ต่างๆเนี่ยทำไมไม่เอามาปราบปรามในเรื่องของสแปมที่มันเกิดขึ้น นี่นะครับ พี่ Elon musk แกทวีตบอกว่า this is annoying นะ คือแบบนี่น่ารำคาญมาก ๆ เลยเนี่ย ไอ้ฟีเจอร์ใหม่ NFT ของ Twitter เนี่ยเขาบอกว่า Twitter is spending engineering resources on this bullshit, on this BS while crypto scammers are throwing a spam bot block party in every thread. ก็ประมาณว่า เนี่ยเอาทรัพยากรมนุษย์มาทำในเรื่องของเนี่ย NFT แทนที่จะไป ในขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะมันมีในเรื่องของ spam bot เกิดขึ้นหลายหลายหลายต่อหลาย thread เลย ซึ่ง พี่ Elon musk แกโดนผลกระทบโดยตรงนะครับ มีคนไปปลอมเป็นโปรไฟล์ Elon musk แล้วก็ชวนคนมาลงทุน ชวนคนมาโอนเหรียญต่างๆ นานาเนี่ย ซึ่งมันแล้วหลาย ๆ โปรเจกต์นะเพื่อน ๆ ไม่ว่าจะเป็นคริปโตโปรเจกต์ Metaverse ต่าง ๆ NFT เนี่ย มันก็มีการแบบเหมือนกับเข้าไปสร้างกระแสในบัญชี Twitter ปลอมเนี่ย ผมเห็นบ่อยมากนะเพื่อน ๆ ลองสังเกตดูนะครับ ดูว่าการถามตอบคนที่ติดตามบัญชีนั้นเนี่ย คือเราดูเรารู้เลยว่ามันเป็นของปลอมอ่ะ แล้วก็เข้ามาโปรโมทโปรเจกต์ที่บางทีมันเป็นโปรเจกต์ที่เราแบบเชื่อใจเลยนะ ผมยังเลยแบบมันทำให้เราแบบ เอ๊ะ สรุปยังไงเนี่ยทำไมอยู่ดีโปรเจกต์ที่มันดูน่านับถือมันมีคนมาแบบสร้างกระแสในนี้นะครับ ก็ ล่าสุดเพื่อนๆเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพอพี่ Elon musk แกออกมาอารมณ์เสียเรื่องนี้เนี่ยก็มีคนเข้ามาทวีตต่อว่าแกบอกว่าอ้าวแล้วในเมื่อ คุณ Elon musk เนี่ยยังโปรโมท Dogecoin บน Twitter เลยอ่ะแล้วตรงเนี้ย คุณแจ็คดอร์ซี่เขาไปทำตรงเนี้ยผิดยังไงอ่ะประมาณนี้เพื่อนๆมันก็เป็นแบบสงครามปากใน Twitter นะครับซึ่งมันก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์นะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าใครจำได้นะครับงาน B Word เนี่ย พี่ Elon musk กับพี่แจ็คดอร์ซี่เนี่ยแกก็ดูเหมือนกับโอเคทั้งคู่นะเหมือนกับคือก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะมีงาน B Word เนี่ยสองคนก็ระหองระแหงกันนิดนึงแหละแต่ว่าคุณ Elon musk เนี่ยแกแซวทุกคนอยู่แล้วเป็นอาชีพนะฮะแต่พอมางาน B Word ผมนึกว่าสองคนน่าจะแบบ คือสรุปจบด้วยดีนะก็คุยกันแบบดูน่าจะเป็นเพื่อนกันคุยกันหลังไมค์นะครับถึงแม้ว่าระหว่างงานถ้าเพื่อนๆจำได้นะพี่ Elon musk แกแซวคุณแจ็คดอร์ซี่บอกว่าในเมื่อนายชอบในเรื่องของเทคโนโลยี Blockchain ในเรื่องของ Cryptocurrency เนี่ยทำไมไม่ให้ลูกค้าจ่ายด้วยเหรียญคริปโตล่ะลูกค้าที่มาโฆษณา ad ต่างๆบน Twitter เนี่ยแล้วพี่แจ็คดอร์ซี่แกก็เหมือนกับสะอึ้งไปนิดนึงอ่ะหลังจากที่แกนั่งขึงมาเป็นชั่วโมงอยู่ดีเจออย่างเงี้ยนะฮะ ก็ เพื่อนๆคิดไงกับเรื่องนี้นะฮะดราม่าเยอะพอสมควร เมื่อวานนี้นะเพื่อนๆตอนตี 3ผมโพสต์ภาพนี้ไว้นะครับแล้วก็โพสต์ข้อความว่า Blockchain ความเที่ยงธรรมทิศทางและอนาคตชุมชนความน่าอยู่อาศัยการรักษา การเมืองการปกครอง urbanization humanity trust data network และอื่นๆมันมากกว่าการลงทุน หลายคนนะครับ ผมเชื่อว่า get message ที่ผมโพสต์ไว้หลายคนเข้าใจว่า จริงๆการที่เรามา ยุ่งเกี่ยวกับวงการคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเพื่อนๆหลายคนเนี่ย ในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะติดดอยเครียดนะบางคนแบบไปลงทุนเหรียญนี้โปรเจกต์นั้นโปรเจกต์นี้ไป short นี้ไป long นี้แล้วพอร์ตแตกบ้างอะไรบ้างเนี่ยเราไม่เคย หันมาโฟกัสถึงแก่นสารที่แท้จริงที่ทำไมเราถึงมาลงทุน บน ตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับทำไมเราถึง เข้ามาสนใจในเรื่องของโปรเจกต์ต่างๆที่มันใช้เทคโนโลยี Blockchain นะเพื่อนๆ ตรงนี้เนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆใช้เวลาว่างนะครับเข้าไป Google เข้าไปศึกษาหาความรู้ สำหรับผมนะฮะ เวลาผมเข้าไปอ่านเกี่ยวกับโปรเจกต์ต่างๆถึงแม้ว่าไม่เกี่ยวกับที่ผมลงทุนไปนะเพื่อนๆมันเหมือนกับไปอ่านนิยายเหมือนกับอ่านแฮร์รี่พอตเตอร์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นจริงอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีทางการแพทย์อันนี้ผมเคยทำประมาณ 3-4 คลิปแล้วนะครับเกี่ยวกับว่าระบบบ Blockchain เนี่ยมันจะมาแก้ปัญหาอะไรโดยเฉพาะในเรื่องของเวชระเบียนในเรื่องของประกันในเรื่องของ supply chain ในเรื่องของยาต่างๆยารักษาโรคต่างๆและแน่นอนนะครับอย่าง supply chain management อื่นๆเนี่ยใน Blockchain มันจะมาเปลี่ยนจริงๆเพื่อนๆเรากำลังมุ่งหน้าเข้าไปสู่ แบบ โลกแห่ง Blockchain แต่เอาแค่ชุมชน Blockchain ก่อนเอาแค่ Blockchain city เนี่ยนะที่หลายๆประเทศอย่างสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์เขากำลังพยายามทำอยู่เนี่ยนะฮะคือเรานึกถึงระบบสาธารณูปโภคต่างๆเรานึกถึงการพัฒนาชุมชนเรานึกถึงสังคมที่เราสามารถ verify ได้เราสามารถ trust ได้ มันไม่ใช่แค่ว่า Bitcoin Blockchain เหมือนกับว่า พี่บอลโอนเงิน20บาทให้พี่บอยพี่บอยให้พี่บิ๊กแล้วทุกคนรู้หมดนะครับคือ Blockchain มันไม่ใช่แค่นั้นนะหลายคนจะอิงกับคอนเซปต์นั้นว่าโอเคทุกอย่างมันตรวจสอบได้มัน verify ได้นะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามานึกถึงในเรื่องของ Blockchain city อ่ะเพื่อนๆนะครับการเมืองการปกครองที่ใช้ระบบ Blockchain ที่เราสามารถ verify ได้จริง real time ว่าภาษีที่เราจ่ายไปเนี่ยมันไปทำอะไรบ้างนะครับการสร้างถนนการจัดซื้อจัดจ้างที่สามารถ verify ได้แบบ real time และถ่องแท้ว่าใครเป็นคนจ้างเท่าไหร่ซื้อเท่าไหร่และเมืองนี้เนี่ยเขาจ้างกันเท่าไหร่ทำไมราคากลางมันห่างกันนัก แล้วก็ในเรื่องของการโหวตในเรื่องของการเวนคืนที่ดินในเรื่องของการทำการโหวตว่าควรจะเวนคืนหรือเปล่านะการทำประชานิยมนะครับแล้วก็โอ้ต่างๆนานาเพื่อนๆนะครับชุมชนน่าอยู่ Architect นะครับ Waste Management ทุกอย่างเหล่านี้เนี่ย Blockchain มันจะมาเปลี่ยน ยังไงอะเพื่อนๆคือ เราเริ่มจากบ้านนะฮะบ้านที่น่าอยู่ก็มีอะไรมีความรักนะครับเมืองที่น่าอยู่คนก็รักเมืองนั้นนะครับคนก็รักจังหวัดนั้นคนก็รักประเทศนั้นนะครับสิ่งต่างๆมันก็จะ มาในลักษณะของโลกแห่งความฝันที่ มันเหมือนกับนิยายอ่ะเพื่อนๆนะครับที่ทุกคนเท่าเทียมกัน ทุกคน trust ในระบบทุกคนเชื่อใจในระบบทุกคนเชื่อใจในการปกครองในเมืองนั้นๆเนี่ยเพื่อนๆนึกภาพว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นนะถ้า Blockchain City เกิดขึ้นในเมืองที่เราอยู่ มันอาจจะดูไกลนะฮะอาจจะดูไกลตัวแต่ว่าผมว่า เทคโนโลยีนี้เนี่ย มันจะมาแล้วแบบมันจะมาแบบสายฟ้าแลบเลยแล้วเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อีกไม่นานผมเชื่ออย่างนั้นนะครับลองไป Google ดูเพื่อนๆลองไปใช้เวลาในช่วงที่แบบเราเซ็งๆกับพอร์ตการลงทุนเนี่ยดูในอุตสาหกรรมอื่นๆที่เราทำงานอยู่ก็ได้อะนะอาจจะเป็นฝ่ายการผลิตนะฝ่าย สถาปัตยกรรมฝ่ายอะไรต่างๆนานานะมีแบบทุกอุตสาหกรรมเนี่ย Blockchain จะมาเปลี่ยนโลกจริงๆนี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวันเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย ดูต่อไปครับผม